สวัสดีครับผม Maggi S.A.K ครับผม
ก็ความร้อนขึ้นอีกหนึ่งคันแล้วนะครับสำหรับ วีออส Gen สอง นะครับผม คันนี้เครื่องน็อกเลยนะฮะ ระหว่างรื้อครับพี่ช่างเราก็อธิบายงานกับลูกค้าด้วยนะครับ ให้ลูกค้าเห็นหน้างานด้วยครับผม ก็ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม หลังจากพี่ช่างนะครับขัดแต่งหน้าฝาสูบนะฮะก็ดูดีขึ้นมานะครับผม หลังจากที่รับกลับมาจากโรงกลึงนะครับ สภาพก็ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ ช่างใหญ่เราก็ไม่รอช้านะฮะทำการเตรียมประกอบเครื่องยนต์เข้าที่เดิมนะครับ ก็อันนี้ระหว่างประกอบนะครับ เดี๋ยวอะไรพวกนี้เดี๋ยวทำความสะอาดกันก่อนนะครับผม แล้วก็เริ่มประกอบกับที่เดิมนะฮะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ประกอบใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาทำการรีเช็คนะครับ แล้วก็เทสเครื่องยนต์ก่อนที่จะส่งคืนให้ลูกค้านะครับ อันนี้หลังทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็สะอาดขึ้นมาทีเดียว เช็คความเรียบร้อยนะครับ ก็ก็รอลูกค้าลูกค้ามารับเย็นเลยนะครับคันนี้ บริการหลังการขายแล้วก็มีนะครับ ลูกค้าแอดไลน์แอดกันไว้นะครับผม เผื่อเจอปัญหาด้านใดนะครับ ทักมาสอบถามเราได้นะครับ ฝากอู่เราไว้ด้วยนะครับ อู่ S A K นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ